รู้จักผมจริงๆอะผมเป็นคนขี้เขินมากเลยนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าดูใน IG อะอาจจะดูผมเป็นคนแบบฮาๆ bad ๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆผมเป็นคนสุภาพมากเลยนะ
อืม อืม
ใช่
ใครบอกว่าเราเป็นคนสุภาพ
บอกตัวเอง
บอกตัวเอง จีบสาวเนี่ยหรือแบบเวลาแบบมีผู้หญิงเข้ามาเนี่ย เป็นยังไง สวัสดีค่ะ รายการคาปากของเราวันนี้นะคะ ก็หนุ่มหล่ออีกแล้ว เพราะรายการนี้ก็จะคือเชิญแต่หนุ่มหล่อตลอดกาลแล้วก็ตลอดไปวันนี้นะคะ ซีรีส์เรื่องสืบสันดานกำลังดัง เราก็เลยเชิญแขกรับเชิญที่เล่นซีรีส์เรื่องนี้ ชื่อว่าแจ็คนะคะ จากสืบสันดานค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเข้ามาแบบว่าเป็นคิวนะฮะ <laughs> สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหนไหนไหนแนะนำตัวเองหน่อยแจ็คหรือโจ๊กใช่ไหมแจ็คหรือโจ๊ก
ได้ครับ ใช่ครับ สวัสดีครับชื่อแจ็คกิตติศักดิ์นะครับผมในเรื่องรับบทเป็นโจ๊กครับในเรื่องสืบสันดาน
ปกติไลฟ์สไตล์ชีวิตนี่คือมาแบบป่าดงพงไพรอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่ค่อยเลยครับปกติเจอแต่ว่าผู้คนแสงสีอะไรเงี้ยใช่ครับ
นี่วันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศ เดี๋ยวก็ไปนั่งคุยกันหน่อย ขอนั่งคุยหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับจะนอนคุยก็ได้จะนอนคุยก็ได้หมายถึงว่านอนไปเลย
เฮ้ย เป็นยังไงมายังไงคือทำไมอยู่ๆแบบเข้าวงการมาได้ยังไง อยู่มานานเท่าไหร่
<laughs> จริงๆเข้าวงการก็แบบทั่วไปเลยครับไปแคสหนังอะไรเงี้ย
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ใช่แต่ว่า ตอนนั้นอยู่ม.3 ครับอายุ15ใช่ครับ ก็ตอนนั้นเหมือนจะไป cast เป็น MV ครับ
อ่า
ใช่แล้วก็ได้แล้วก็อีกปีนึงก็ได้เล่นหนังครับของสหมงคลนะเรื่องโฮมความรักความสุขความทรงจำถ้าล่าสุดเลยก็เป็นเรื่องนี้แหละครับสืบสันดาน
อ่า
ก็ตกใจพอสมควรครับอยู่ๆก็ดังทั่วโลกเลย ตื่นมาแบบเอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย ปกติมันก็จะมีผลงานออกมามีคนรู้จักพอประมาณอะไรเงี้ยแต่นี่แทบจะเป็นเรื่องแรกเลยที่แบบว่า
อืม
ทั้งประเทศดู แล้วก็ให้ความสนใจ แล้วก็ไปถึงแบบต่างประเทศอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบทำตัวไม่ถูกประมาณหนึ่งครับ
แล้วชีวิตเปลี่ยนไปไหมหลังจากที่แบบสืบสันดานออน
จริงๆก็ไม่ได้เปลี่ยนมากครับอาจ จะมีการแบบมีคนมาสนใจมากขึ้นในการแบบว่า คลินิกหรือแบบหนังอะไรเงี้ยมากขึ้นครับใช่แต่ว่า
แต่ตัวจริงกับในแบบใน IG อะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนกันเลยนะ
<laughs> นิดนึงครับ คือถ้าเกิดว่า รู้จักผมจริงๆอะผมเป็นคนขี้เขินมากเลยนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าดูใน IG อะอาจจะดูผมเป็นคนแบบ ฮาๆ bad ๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆผมเป็นคนสุภาพมากเลยนะ
อืม อืม
ใช่
ใครบอกว่าเราเป็นคนสุภาพ
บอกตัวเอง
บอกตัวเอง มีสเปคสาวไหมสเปคสาวสเปคสาว
ใช่ จริงๆก็มีครับชอบผู้หญิงเท่ครับแบบ look boy อะไรเงี้ยแต่ขอมีก้นนิดนึง
เฮ้ยเราชอบตรงที่ว่าขอมีก้นว่ะ
<chuckles> ใช่แบบว่าแพ้มากผู้หญิงมีก้น
แล้วตอนนี้มีสถานะคือ มีคนคุยโสดมีแฟน
ก็เรียกว่าแฟนก็ได้ครับ
อืม
ใช่มีอยู่ครับ
มีอยู่มีอยู่มีอยู่ไลฟ์สไตล์ชีวิตตัวเองอะปกติเป็นคนแบบชอบทำอะไร
ใช่
หรือว่าชอบอะไร
จริงๆ ถ้าพูดตามตรงคือชอบนอนอยู่นิ่งๆเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าจะให้ไป
เป็นแบบ introvert ไหม
ผมว่าก้ำกึ่งอ่ะอาจจะด้วยเพราะว่าผมทำงานเป็นแบบหน้ากล้องอะไรเงี้ยคนก็เลยเข้าใจว่าผมอาจจะเป็น extrovert อะไรเงี้ย
อืม
คือผมก็ชอบความเป็น extrovert นะแต่ลึกๆแล้วผมก็อยากต้องการ safe zone ที่ให้ตัวเองแบบได้พักผ่อนแบบอยู่นิ่งๆคนเดียวอะไรเงี้ย
อืม
ก็เรียกว่าก้ำกึ่งแล้วกันผมก็ไม่รู้ว่าต้องเรียกว่าอะไร ใช่ส่วนถ้าชอบทำอะไรเนี่ยผมชอบออกกำลังกายครับ
อืม
ชอบเตะบอลชอบเล่นบาสชอบไปฟิตเนสแล้วก็ถ้าได้ไปช้อปปิ้งก็ชอบไปคุยตลาดมือสองครับแบบตลาดปาดชินจูกุอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ครับ
อ๋อชอบเที่ยวต่างประเทศ
แล้ว ต่างประเทศไม่ค่อยได้ไปเลยครับแต่ว่าอยากไปมากแต่มันไม่มีเงิน
อ๋อ จบนะเมาส์หน่อยเมาส์ในกองหน่อยเมาส์ในกองหน่อย
<chuckles> คือผม ตอนนี้ผมไปแสดงอะผม ต้องบอกก่อนว่าพี่การที่เป็นผู้กำกับอะครับเขาให้พื้นที่ในการแสดงแบบค่อนข้างมากถึงมากที่สุดเลย
อืม
คือแล้วผมรู้สึกว่าการทำงานของสืบสันดานอะมันมีอิสระในการทำงานแบบแทบจะ 100% เลยแบบเขาให้พื้นที่ในการแสดงแบบ
อืม
ให้เลยจริงๆอะเวลาเขามาถามว่าเอ้ยคิดเห็นยังไงกับซีนนี้เขาไม่ถามว่าแจ็ค คิดเห็นยังไงเขาถามว่าโจ๊กอย่างเงี้ยโจ๊กจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเอ้ยเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนได้เลยอะไรเงี้ยซึ่งหลายๆซีนที่เห็นนะครับบางซีนคือ
อืม
มีพูดแบบเยอะมากอะไรเงี้ย แต่พอเขาแสดงอ่ะผมรู้สึกว่าไม่อยากพูดอ่ะผมก็ลองแบบไม่อยากพูดไปแล้วเขาซื้ออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเอออันนี้ก็จะเป็นทางออกที่รู้สึกว่า
อืม
ดีจังเลยในการแสดงแบบสนุกกับการแสดงมากๆ
อืมแล้วกับคนอื่นล่ะกับเพื่อนร่วมงานคนอื่น
ผมอะ แอบรู้สึกประทับใจพี่แก๊ปกับพี่ชายมากเลย
ๆอืม
คือทั้งสองคนอ่ะเขาเป็นคนสุภาพมากๆครับเวลาอยู่ในกองอะไรเงี้ยแต่พอเขาได้เข้าไปในบทอะไรเงี้ย เชี่ยแม่งแบบแม่งเหมือนคนละคนอ่ะแล้วผมทำให้ผมเชื่อแม้กระทั่งตอนแบบกินข้าวพักกินข้าวครับ ผมแอบรู้สึกว่า ไอ้นี่แม่ง เป็นหัวหน้าเราจริงๆว่ะอะไรเงี้ยแบบ เขาเรียกนะ ออร่าเขาออกครับ
อืมอืม
ใช่ใช่ส่วนนักแสดงคนอื่นๆผมรู้สึกว่าพวกเขามีของอยู่แล้วอ่ะผมแทบไม่ต้องเก่งอะไรเลยครับผมแค่เข้าไปด้วยแล้วเขามากับผมผมก็ไปกับเขาด้วยอะไรเงี้ยใช่
อ่า แล้วมันเจอเราเจอแบบความยากในการแบบถ่ายทำบ้างไหมแบบ
อ๋อ
อุปสรรคต่างๆหรือแบบมีอะไรบ้างไหมในกองถ่าย
ถ้าพูดถึงความยากผมมองว่ามันน่าจะเป็นการคีปเรื่องอารมณ์ครับ ระหว่างการถ่ายทำเนี่ยคือตัวละครผมที่ผมเล่นนะมันเป็นคนที่โดนกดขี่อยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับ แล้วพอเราต้องเข้าฉากหนึ่งฉาก อีกหรือหลายๆฉากเงี้ยมันเราต้อง keep ความที่เราโดนกดมา mindset เราก็จะโดนกดกับสิ่งที่เราจะต้องกลัวอะไรเงี้ย ใช่แล้วเวลาเราต้องตัดสินใจทำอะไรหรือจะพูดอะไรเงี้ยมันจะมีความแบบตรงนั้นน่ะกดอยู่ตลอดเวลาผมรู้สึกว่าตรงนี้มันจะมีความยากตรงที่แบบ ทำยังไงให้ เราให้เขาเข้าใจว่าเราโดนกดแบบเนี้ยอยู่มาแบบหลายๆปีเลยอะไรเงี้ย
อืม
ใช่แล้วมันเขาเรียกว่านะมันติดมาจากหนังอะมาอยู่ในชีวิตประจำวันด้วยในระยะเวลาตอนถ่ายอะไรเงี้ยแบบสมมติเราถ่าย3เดือนเงี้ย คือมันไม่ได้ถ่าย3เดือนเต็มหรอก
อืม
ถ่ายแบบ อาทิตย์นึงถ่าย 4-5 วันเงี้ยแต่อีก 2วันที่เราเป็น
อ่า
day off อะ ไอเรื่องความคิดชุดความคิดพวกนั้นอะมันก็เก็บมาอยู่ที่ตัวเองอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย
อืมอืม
ใช่ รู้สึกว่านั่นคือเรื่องที่ยากที่ต้องรับมือ
อืม
ใช่
อ่ะถามถึงเรื่องราวความรักหน่อย
ได้ครับ
ปกติแบบเวลาเป็นคน จีบสาวเนี่ยหรือแบบเวลาแบบมีผู้หญิงเข้ามาเนี่ย เป็นยังไง
คือไม่ได้จีบนานแล้วอะคือเอาจริงๆอะชอบความที่เราเป็นตัวเองแล้วเขาชอบมากกว่าคือมันก็มีหลายคนที่เข้ามาพอรู้จักเราในฐานะนักแสดง
อืม
แต่จริงๆแล้วเราอยากให้เขารู้จักเราในฐานะที่เป็นแจ็คมากกว่าอย่างแบบเราเวลาเราไปกินเหล้าหรือแบบ ไปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยคือเราเป็นตัวเองมาตลอดนึกออกไหม
อืม
แล้วเราอยากให้เขารู้จักเราแล้วชอบเราที่เป็นเรามากกว่าอะไรเงี้ยคือเราว่าไม่คือถ้าเกิดเขาชอบเรามีความสนใจเราโอเคเราก็ค่อยๆคุยกัน
อืม
เป็นการคุยมากกว่าเรียกว่าจีบอะไรเงี้ย
อืม
ใช่เพราะว่าก็เหมือนแบบเราไปศึกษาเขาเหมือนกันแล้วเขาก็มาศึกษาเราอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ครับถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนเด็กๆอาจจะมีแหละแบบว่าซนๆอะไรเงี้ยไปจีบเขาไปเตาะเขาอะไรเงี้ย ใช่แต่พอโตขึ้นมาผมรู้สึกว่าการที่เป็นตัวเองอ่ะมันจะสบายใจกว่าระดับหนึ่งมากๆเพราะว่าเราไม่ต้องไปทำเพื่ออะไรอะไรเงี้ยใช่
อืม
ให้เขาแบบมาจอยเราดีกว่าไหมแล้วเราค่อยมาศึกษาเขาว่าตรงไหนที่เราชอบไม่ชอบ
อืม
ค่อยมาปรับกันอะไรเงี้ย
อืมแล้วตอนนี้มีคน
ใช่
DM มาบ้างไหม
ก็มีครับมีพอประมาณเลยครับแต่ผมก็ แค่ขอบคุณนะผมก็รู้สึกว่ามีคนชื่นชอบก็โอเคแล้วครับใช่
อ๋อ อืม
แต่ว่า <chuckles> คนจะจำไม่ได้ว่าผมเล่นเรื่องสืบสันดานเพราะว่าค่อนข้างแตกต่างกันมากเลยอะไรเงี้ยขนาด
อืม
รุ่นพี่ที่เป็นคนในกองอะไรเงี้ยครับเกือบครึ่งต่อครึ่งเลยอะ แบบเอ้าเล่นด้วยเหรออะไรเงี้ยเอ้าไม่รู้เลยอะไรเงี้ยใช่คือแต่ผมรู้สึกว่ามันคือประสบความสำเร็จของการแสดงนะคือมันทำให้คนอะจำภาพลักษณ์ในหนังมากกว่าจำเป็นผมที่ผมเล่น
เอ้า อืมอืม
ผมก็ happy อยู่แต่อีกวงเล็บนิดนึงก็ว่าเฮียผมเล่นนะเว้ยอะไรเงี้ย
โอเคโอเค
<laughs> ใช่
อยากรู้ว่าเป็นคนคลั่งรักไหมแล้วตัวเองเป็นคนคลั่งรักไหม
ถามว่าคลั่งรักไหมหรอครับผมว่ากลางๆแหละคืออะไรที่คือผมเป็นคนใส่ใจคนไงมี empathy อ่ะ ผมแค่รู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำให้อ่ะเขาอาจจะรู้สึกว่ามันพิเศษก็ได้อะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่ามันก็คือปกติของผมที่ผมให้ไปอะไรเงี้ยเราไปเจอ ของชิ้นหนึ่งอ่ะเราจะไม่ได้คิดถึงตัวเองอย่างเดียวแล้วเราก็จะไปคิดถึงเขาด้วยว่าเอ้ยถ้าเกิดเขาใส่เขาน่าจะสวยเหมือนกันนะอะไรเงี้ย อันนั้นอาจจะอยู่ในหมวดคลั่งรักก็ได้อะไรเงี้ย
เอออย่างนั้นก็ได้แหละอย่างนี้ก็คลั่งรักนิดนึ
ใช่ <laughs> นิดนึงครับนิดนึง
ง แล้วเป็นผู้ชายหวานไหม
เป็นจริงๆเป็นคนหยาบคายด้วยครับ
อุ้ยตายแล้วกินน้ำเลย
คือหมายถึงว่าแค่หยาบคายในที่นี้คือเป็นคนชอบใช้คำหยาบในการแบบอยู่ในร่วมประโยคอะไรเงี้ย คือจะไม่ใช่แบบว่าหยาบคายแบบด่าคนอะไรเงี้ยไม่ใช่ครับแต่แค่แบบ ชอบใช้คำหยาบอยู่ในประโยค เพื่อให้มีอรรถรส <laughs> ใช่
ได้อรรถรส เพื่อให้ได้อรรถรสอันนี้เข้าใจอันนี้เข้าใจ
ใช่ใช่ใช่ ครับแต่ถามว่าหวานไหมเหรอก็ ไม่ผมว่าผมเป็นคนแข็งกระด้างครับแต่เป็นตาทึ่มคนนึงอะไรเงี้ยใช่
แล้วในเรื่องจริงเนี่ยแจ็ค กับโจ๊กเนี่ยต่างกันยังไง
คืออย่างโจ๊กอ่ะเขายอมทำทุกอย่างเพื่อได้เงินไม่ว่าจะโดนอะไรก็ตามแต่ใช่ไหมแต่อย่างผมอ่ะผมจะไม่ยอมให้ใครมาแบบเอาเปรียบผมเลยสักนิดนึงตัวแจ็คเองอาจจะเกลียดคนเห็นแก่ตัวมากๆจะไม่ค่อยชอบคนที่แบบว่ามองแต่ตัวเองหรือแบบว่าให้ทุกอย่างมันหมุนรอบตัวเองอะไรเงี้ย
อืม อืม
ใช่แต่กับโจ๊กอ่ะมันแตกต่างตรงที่โจ๊กแม่งยอมให้คนเหล่านั้นเข้ามาอยู่ในชีวิตอะไรเงี้ยใช่
อืม
เรื่องลักษณะนิสัยผมว่ามันมี ทุกคนมันมีแบบโจ๊กแหละที่แบบว่ามีความกลัว มีความยอมอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่ามันก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ พวกเราแล้วก็จะมีแบบนั้นนะครับใช่แต่ถามว่าแตกต่างตรงที่
อืม
mindset มากกว่า
ในหนังเนี่ยมันจะมีซีนที่พี่เขายอมฆ่าตัวตายเพื่อเธอ
ครับ
ตอนนั้นแบบ เธอรู้สึกยังไง
อืม
ไอ้เทียน จัดการไอ้โจ๊ก ผลักแม่งลงไป
ฮะ คุณมาวินครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ถ้าถามว่าซีนนั้นอะ คือตอนที่เขาทำก่อนเข้าซีนกันอะผมไม่อยู่ผมขอไม่อยู่ ที่เขาคุยกันว่าเขาจะตกลงอะไรกันอะไรเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่าในซีนนั้นอะผมต้องไม่รู้อะไรเลย
อืม อืม
ใช่ ผม แต่ถามว่าทำไมถึงกระโดดไปแล้วแล้วจะยังรับใช้บ้านหลังนั้นต่อ ผมแค่รู้สึกว่าเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าโจ๊กมันยอมให้อะไรก็ตามแม่งเข้ามากดขี่ตลอดเวลาเพื่อแลกกับเงินที่เป็นค่าตอบแทนอะไรเงี้ย
อืม
ถามว่าแล้วเงินมันพอที่จะฆ่าหนึ่งชีวิตเลยเหรออะไรเงี้ย ผมเลยรู้สึกว่าผมเป็นคนขี้กลัวผมไม่กล้าทำอะไรเพราะผมโดนกดแบบนี้มาตั้ง
อืม
แต่ต้นอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นความคิดแบบโดนฝังไว้ไปว่าแบบเราต้องยอม
อืม
ใช่โดยแบบโดยปริยายไปเลยอะไรเงี้ย
เอาแล้วในกองในสนิทกับใครมากที่สุด
ถ้าสนิทนะครับก็จะมีพิมพ์ครับที่เล่นเป็นแฟนกับผมครับแล้วก็ไอ้แพรวที่เล่นเป็นคนคีตาอะไรเงี้ยแพรวที่เล่นฮอร์โมนครับ
มีไหม อืม อืม ทำไมสนิทล่ะเพราะว่าเข้าขากันคุยกันรู้เรื่อง
ใช่คุยกันรู้เรื่องแบบว่าคือ เรียกว่าอะไรไม่ต้องทำทรงใส่กันนะครับเหมือนเจอเพื่อนผู้ชายอ่ะ
อืมอืม
ใช่แบบว่าก็เจอกันหน้าก็ด่าอะไรเงี้ยใช่
เดี๋ยวให้แจ็คช่วยฝากช่องทางการติดตามหน่อย
ได้ครับ
แล้วก็ ได้ข่าวว่าช่วงนี้แบบว่าฮอต คนเสนอบทให้เยอะ เราแบบ
ครับ
มีวิธีการเลือกบทยังไง
งั้นผมขอตอบอันหลังก่อนนะคือถามว่าเยอะไหมผมว่ามันมากกว่าปกติแล้วกันครับก็มีให้
อืม
ได้ดูบทมากขึ้นอะไรเงี้ย ใช่ครับ ส่วนตัดสินใจเลือกบทยังไงผมรู้สึกว่าถ้าเป็นบทที่มันไม่จำเจครับ แบบบทที่มัน
อืม
น่าสนใจอะไรเงี้ยผมก็จะรับทันทีเลยอะไรเงี้ยผมไม่สนด้วยว่าใครที่ไหนทำอะไรเงี้ยถ้าเป็นบทน่าสนใจผมเล่นหมดเลยก็
โอเคโอเคโอเคงั้นก็ฝากช่องทางการติดตามของแจ็คหน่อยค่ะ
<chuckles> ได้ครับนั่นเป็น IG ครับ Jackez ครับ JACKKEC ครับ EZ ครับ ใช่ครับ
โอเคค่ะวันนี้หนุ่มหล่อของเรา
ใน IG ได้ครับ <chuckles>
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
ค่ะรายการคาปากนะคะอยากให้ใครมาออกรายการอีกก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ